สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ พบกับช่อง สามสาวดาวซิ่ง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 นะคะ วันนี้เราเสร็จจากภารกิจที่วังทะลุกันแล้วนะคะ นะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ แปลงหญ้านะคะ ก็เป็นแปลงหญ้าของสามสาวดาวซิ่งนะคะ ที่ควานจอยได้ มาเหมาไว้นะคะ ก็ขอบคุณคะแนนจาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่มีส่วนร่วมในแปลงหญ้าครั้งนี้นะคะ วันนี้ เรามีควาน ทองคูณนะคะ มาช่วยตัด ด้วยนะคะ ก็แบ่งๆกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ ควานเจตนะคะ เดินทางมาไกล ตั้ง สิบห้า กิโลนะคะ อาหารก็ ยังไม่มีนะคะ เราก็ได้ ช่วยๆกันเนาะ ได้แบ่งกันนะคะ วันนี้ วันนี้ควานเจตก็จะ นอนที่วังทะลุนะคะ นอนเฝ้าช้างด้วยกันนะคะ ก็วันนี้ควานจอยก็ มีเพื่อนอยู่ที่วังทะลุแล้วนะคะ วันนี้ สวัสดี เอฟ ซี สองแสนท่านนะคะ ที่กำลังจะเข้ามารับชมนะคะ แต่ตอนนี้รับชมแค่ ห้าท่านเท่านั้นเองนะคะ ก็ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ ช่องสามสาวนะคะ ก็มีแต่ช้างที่เป็นสาวนะคะ แล้วก็ มีแต่ควานนะคะ ที่เป็นผู้หญิงที่เลี้ยงช้างนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เทเรวิทนะคะ อ่านถูกไหมนะโฆษณายาวมากๆ ขอบคุณนะคะที่ไม่กดข้ามโฆษณาช่อง สามสาวดาวซิ่งนะคะ ขอบคุณมากๆ พี่เจดก็จะอยู่วังทะลุนี่ก็ค่อนข้างน่าจะยาวเลยนะคะ อาจจะอยู่ถึงปีใหม่เลยนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะคะ มาเที่ยวที่หมู่บ้านช้างนะคะ ก็แวะเวียนไปหาเราช้างตกงานได้นะคะ ที่วังทะลุนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง สามสาวดาวซิ่งนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดี เอฟ ซี สิบ ท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง สามสาวดาวซิ่งนะคะ พี่เจตแข็งแรงมากเลยนะคะ วันนี้แม่ควานขออนุญาตไลฟ์สดๆให้กับ เอฟ ซี ดูได้นะคะ ถ้าแม่ควานไม่ได้ไลฟ์แม่ควานไปช่วยตัดหญ้า เอฟ ซี ก็จะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามากันแล้วหรือยังคะ เข้ามาแล้วช่วยทักทายแม่ควานด้วยนะคะ ควานจอยเมื่อยบรอมือนี้ ไล่ขายของเป็นจังไดน้อ
เมื่อยค่ะ
ขอเบอร์ควานเจตหน่อยได้ไหมอ๋อได้ค่ะได้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปทักทายควานเจตแบบ ถึง ตัวเลยนะคะ สวัสดีควานเจต
สวัสดีครับ
มีเบอร์โทรติดต่อไหมคะ
ศูนย์เก้าสาม สองเก้าหนึ่งเก้าสามห้าสี่ครับ
อีกครั้งนะคะ
ศูนย์เก้าสาม สองเก้าหนึ่งเก้า สามห้าสี่
นะคะจดทันหรือเปล่านะคะ
ครับ
เอฟ ซี นะคะ ถ้าไม่ทันคอมเมนต์นะคะ บอกอีกรอบได้นะคะ นี่
หรือไม่ก็ติดต่อเบอร์ควานจอยด้วย
หรือไม่ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ควานจอยก็ได้นะคะ
ติดต่อพี่จอยก็ได้ครับ
นี่วันนี้ควานเจตก็จะมาอยู่กับสามสาวอีกนานเลยเนาะ
ก็อยู่ไปเรื่อยๆก่อน
เพราะว่าระยะทางก็ค่อนข้างไกลเนาะ
ครับ ครับ
เป็นเป็นลูกเขยของคุณตาอิ่มนะคะ
ครับ
นี่ ชื่อชื่อช้างคุณตาอิ่มชื่อชื่ออะไรเนาะ ชื่อช้างคุณตาอิ่ม
คำเสียนครับ
อ๋อพายคำแสนนะคะพายคำแสนสีดอสีดอคำแสนนะคะ
ซีโด
สวัสดี เอฟ ซี ที่กำลังรับชมช่องสามสาวดาวซิ่งอยู่นะคะ โควิดมารอบสองกันแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำหน้าที่ตัดหญ้าให้เต็มคันรถนะคะ เราแล้วเราก็จะลงไปหาช้างที่วังทะลุกันนะคะ วันนี้เรามี เพื่อนร่วม ชะตากรรม เออไม่ใช่สิ เพื่อนร่วมช่วยกันนะคะ ควานเจตนะคะ ก็จะไปอยู่ข้างๆ สามสาวนะคะ สามสาวก็จะไม่เหงาแล้วนะคะ เราก็ต้องตัดให้เยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเรามีช้างทั้งหมด สี่เชือกแล้วนะคะ ที่อยู่วังทะลุณจุดนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะ ควานช้าง ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็อย่าลืม ใส่แมสแล้วก็ทา ทาอะไรนะ เจล แอลกอฮอล์นะคะ ทุกครั้งนะคะ สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งร้อยท่านนะคะ ที่กำลังจะรับชมนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ควานก็จะขออนุญาตนะคะ ปิดไลฟ์สดนะคะ แล้วก็จะไปช่วย ตัดหญ้านะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เรามีวันนี้ได้ก็เพราะ เอฟ ซี นะคะ เรามีทุกๆวันนี้เรามีคนติดตาม เรามีทุกๆกำลังใจนะคะ เรามีหญ้าให้ช้างกินนะคะ เพราะ เอฟ ซี ทั้งนั้นนะคะ เราต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่อยู่เคียงข้างครอบครัวสามสาวนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ รักสามสาวน้อยๆนะคะ ก็ขอให้รักนานๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ใช่ค่ะ ควานเจตเป็นช้างที่ขี่ที่ที่เดินกลับจากสุรินทร์ใช่ไหมคะ ที่เดินกลับจากงานช้างใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่นะคะ
นั้นก็เป็นญาติควานจอย
เป็นญาติกับควานจอยนะคะ วันนี้ก็เลยได้มา ช่วยกันนะคะวันนี้นะคะ
เจดก็ก็ถือว่าเป็นญาติควานจอย
นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ควานเจตด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขั้นอยู่